บทที่สิบหกเนี่ยข้อหนึ่งเขาเรียนเรื่องการเชื่อมประโยคตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเคลียร์กันอันนี้ก่อนเวลาเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเรียนแบบนี้ใช่ป่ะ อีก้อนๆเนี่ยคือตัวใดตัวหนึ่งอะไรก็ได้นะคะเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะงงเลยทีนี้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาก้อนๆดีกว่า สมมติเป็นประโยคใช่ป่ะก็ x x x ไปอ่ะสมมตินี้ประโยคประโยคประโยคอ่า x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  ไปอย่างงี้อย่างงี้私はタイ人ですอะไรเงี้ยแล้วก็จุดอันนี้เซนเซจะเรียกว่าประโยคเดี่ยวๆอ่าประโยคเดียว ประโยคเดียวก็คือประโยคที่มัน เป็นอย่างเงี้ยประโยคเดียวแล้วจบหรือหรือบางทีอาจจะแบบ อ่ะอย่างนี้มาหน่อยนึงแล้วก็อย่างนี้ อ่านึกออกไหม ปุ๊บอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังถือว่าประโยคเดียวนะอันนี้อาจจะเป็นคำที่เอ่อแยกออกมาวัตชิ แต่ก็ไม่ไม่ได้เอาเป็นประธานแล้วก็ไทจินเดสเงี้ยเออนะคะอันนี้อาจจะมีวิธีการทำอย่างนี้โคเรวะห้องเดส this is a book เงี้ยเออหรือหนูอาจจะไปเจอเขาไม่ใส่คำช่วยวะแต่ว่าทำเป็นเครื่องหมายคอมมาแบบนี้ไว้โคเร ดาเรโนเดสกาอย่างเงี้ยเออมีเคยมีน้องถามมานะว่าเอาทำไมคำช่วยวะไม่ใช้ทำไมกลายเป็นเครื่องหมาย ลูกน้ำแบบนี้ไว้นะคะก็เออเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเอาประธานออกมาเออนะคะแยกออกมาก็ไม่มีอะไรหรอกนะภาษาเวลาพูดมันก็เหมือนกันนะเขียนเขียนแบบนี้อันนี้จะถือว่าเป็นเบสิกไปแล้วนะคะง่ายไปแล้วเรียนมินนะหนึ่งมาเราก็จะเจอประโยคประมาณนี้อาจจะยาวกว่านี้อาจจะสั้นกว่านี้แล้วแต่นะเอออาจจะเจอประโยคประมาณนี้แต่ พอเราเรียนมาถึงมินนะสองบทที่สิบหกและจะเจอต่อไปอีกเรื่อยๆมันจะเป็นการนำประโยค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาเขียนนี้เลยดีกว่าอ่ะอันนี้ มันจะเป็นการ เอาประโยคอ่ะสมมติจะยาวสั้นแค่ไหนก็ได้นะคะมารวมกันอ่าประโยคย่อยจะเรียกว่าประโยคย่อยมารวมกันเป็นประโยคยาวอย่างนี้หรืออาจจะมีสองย่อย อ่าอันนี้มีสองย่อยใช่ป่ะอาจจะมีสามย่อย อ๋อต่อไปเราก็จะเจอสิ่งที่ยากขึ้นก็จะเจอแบบเนี้ยอ่าสั้นยาวอันนี้แล้วแต่นะเนี่ยเราก็จะเจอแบบนี้ เป็นการเชื่อมประโยคแล้วจะจะเชื่อมประโยคยังไงนะคะตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปคืออย่างนี้ข้อ ข้อหนึ่งใช่ไหมเออข้อหนึ่งการเชื่อมประโยคคือหนูต้องสังเกตตรงนี้ที่เซทำเขียวๆเอาไว้คำที่มันอยู่ตรง จุดเชื่อมเออ เห็นไหมเห็นไหม อีเนี้ยอีเนี้ยไม่เปลี่ยนหรอก อีสีเหลืองเหลืองเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอกถูกปะเอออีสีเหลืองเหลืองเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอกแต่สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแล้วต้องสำคัญก็คือตรงที่เซนเซตีกรอบไว้เขียวๆนะคะคำที่ จะไปต่อกับอะไรอะเอาอะไรมาต่อตรงนี้ต้องเปลี่ยนเห็นไหมเซวงจุดให้ก็ได้เห็นไหมเต็งเห็นปะเออคำนี้สำคัญถ้ามันเป็นอ่ะโยงมานี่ โยงมาทุกอัน โยงมาทุกอันนะคะ ลูกศรถ้ามันเป็นคำกริยานะคะถ้ามันเป็นคำกริยาให้ทำเป็นรูปเตะ โอเคไหมประเด็นที่หนึ่งนะถ้าเป็นคำกริยาทำทำเป็นรูปเตะถ้ามันเป็นคำคุณศัพท์อีถ้ามันเป็นคำคุณศัพท์อีให้ตัดอีทิ้งแล้วใส่คุเตะ อ่าก็คือจะเชื่อมเอาประโยคเราจะทำประโยคย่อยให้ไปต่อกับอีกประโยคย่อยเนี่ยก็ต้องทำเป็นรูปเตะนะคะซึ่งความหมายมันก็จะมีความหมายว่าแล้วแล้วก็นั่นแหละนะคะ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะ ตัดนะทิ้ง ใส่เดะถ้าตรงนี้เป็นคำนามเขียนนี้เข้าใจง่ายกว่าเนาะเออ นะถ้ามันเป็นคำนามก็ใส่เดะโอเคไหมเราเขียนแบบนี้ไว้ดีกว่าเข้าใจที่เซพูดไหมเราต่อไปนี้เราจะพูดเป็น ประโยคย่อย เออ เราโดน โดนรบกวนสมาธินิดนึงนะคะ เออ ที่หมิงกินข้าวไงเออเวลากินข้าวเขาเนี่ยสองทุ่มนะ แล้วกินข้าวก็จะแบบกินนิ่งๆไม่ได้จะต้องแบบทุบตีอะไรแบบเออ เสร็จแล้วเป็นประเภทที่ใครมาขัดแล้วแบบสติหลุดนะใครมาขัดอะไรมาขัดจังหวะสติหลุดสติหลุดเออโอเคนะอ่ะต่อกลับมาต่อของเรา ไอ้ตรงเนี้ย สำคัญตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเออ ถ้าเป็นกริยาทำเป็นรูปเตะรูปเตะเคลียร์แล้วนะเปลี่ยนยังไงไม่ทวนแล้วนะคะเออคำคุณศัพท์อีกก็มีรูปเตะ ค่ะเออคำคุณศัพท์อีกก็มีรูปเตะเปลี่ยนยังไงตัดอีทิ้งแล้วใส่คุเตะคำคุณศัพท์นะก็ตัดนะแล้วใส่เดะถ้าเป็นคำนามก็ก็คือใส่เดะ โอเคไหมนะคะอันเนี้ยก็คือข้อหนึ่งการเชื่อมประโยค การนำประโยคย่อยมาต่อกัน ต่อกันเนี่ยสำคัญตรงที่ตรงเนี้ยกรอบที่เซนเซทำให้โอเคไหมความหมายมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะก็คือและนั่นแหละค่ะในความหมายว่าและแหละเออ และก็ และ นะโอเคนะถ้าเป็นกริยาก็ทำอันนี้และทำอันนี้และทำอันนี้และทำอันนี้เป็นลำดับเรียงเรียงไปถ้าเป็นคำคุณศัพท์อีกก็ สวยนะไหม สวย ใหญ่และดีอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็ ก็ในความหมายว่าและถ้าเป็นคำนามเป็นครูของมหาวิทยาลัยและก็อะไรเงี้ยก็และเหมือนกันนะคะโอเคข้อสองเลย กริยาที่หนึ่งเตะคาระอ่ากริยาตัวที่หนึ่งกริยาที่หนึ่งทำเป็นรูปเตะแล้วใส่คาระแล้วก็ทำกริยาที่สองกริยาที่สองจะเป็นรูปใดๆก็แล้วแต่นะอันนี้หมายความว่าหลังจาก อ่าหลังจากทำหนึ่ง เสร็จแล้วละเออเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วทำสองเออทับกันนิดนึงนะคะทำหนึ่งเสร็จแล้วทำสองโอเคไหมเคลียร์นะเออหนูจะไม่ใช้เตะขระหนูจะใช้เตะแบบข้างบนก็ได้แต่มันก็จะไม่ชัดเท่าหลังจากมีคำว่าหลังจากด้วยโกฮังโอทาเบเตชาวาโออาบิมัส โกฮังโอทาเบเตชาวาโออาบิมัสแปลว่ากินข้าวแล้วก็อาบน้ำแต่ถ้าโกฮังโอทาเบเตคาระชาวาโออาบิมัสหลังจากกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วแต่จะพูดละเอียดขนาดไหนอ่ะเออใช้อันไหนก็ได้ความหมายเหมือนกันนะคะซัมบังค่ะข้อสามเอ่อคำนาม คำนามวะ แล้วก็คำนามอีกกะคำคุณศัพท์ข้อสามนะขยายตรงนี้นิดนึง คำนาม ตัวที่หนึ่งแล้วกัน วะ คำนามตัวที่สองตามด้วยกะ ใช่ไหมแล้วก็คำคุณศัพท์ ประโยคนี้คือเราต้องการที่จะบอกว่าอะไรอ่ะ คำนามนั้นอ่ะ มัน มันมีลักษณะยังไงโอเคไหม เออ ซึ่งคำนามเนี้ยเป็นคำเป็นประธานจะจะพูดว่ามันเป็นประธานนะเออประธานคือ topic นั่นแหละอันเดียวกันคือสิ่งที่เราต้องการจะพูดถึงพอเออว่าสิ่งที่เราต้องการจะพูดถึงมันมีสองอย่าง แบ่งเป็นอันหลักกับอันรองโอเคไหมอย่างเช่นโตเกียวคนเยอะเงี้ยใช่ไหมโตเกียวคนเยอะคุณมิล่า เอ่อผมยาว โตเกียวคน เยอะถูกปะเออที่เราจะพูดถึงที่เราต้องการจะบรรยายคือโตเกียว อันหลักคือโตเกียวแล้วคนคืออันรองใช่ไหมเออมิล่าซังผมยาวคุณมิล่าคือคนที่เราจะพูดถึงคือตัวหลักเลยแล้วสิ่งรองก็คือผมผมมันมีลักษณะยังไงอะยาวอันนี้คือคือ เอ่อ อะไรนะสมการนี้โอเคปะเออเราต้องการจะพูดถึงอะไรที่แบบสิ่งนั้นมันเราใช้คำคุณศัพท์กับคำนามอะแต่คำนามนั้นมีมีหลักกับมีรองมีอยู่สองอย่างมีหลักกับมีรองจำง่ายๆตัวหลักก็ใส่วะใช่ปะตัวรองก็ใส่กะ เออนะคะ ได้ไหมอันนี้แค่นี้เองข้อสี่ค่ะคำนาม ที่ส่วนมากก็จะเป็นสถานที่อะเนาะเออแล้วก็แต่ว่าจะพูดสถานที่ก็ไม่ได้ก็เลยไม่เขียนสถานที่ใช้กับกริยาที่เคลื่อนที่ออกมาอย่างคำว่าเดมัส เดมัสแปลว่าออกใช่ปะเออหรือเดคาเคมัสที่แปลว่าออกจากบ้าน เออใช้ ใช้คำช่วยโอบ้านเนี่ยต้องใช้คำช่วยโอแน่นอนอุจิโอเดมัสไดงคุโอเดมัส เอออุจิโอเดคาเคมัสถูกไหมอ่าเราเคลื่อนที่ออกมาเราหันหลังให้มันสิ่งนั้นเป็นกรรมจำแค่นี้แหละค่ะใส่คำช่วยโอแต่มันก็ยังมีอีกอันนึงนะเอ่อ คำว่าโอริมัสใช่ป่ะโอริมัสคือลงจากรถ อันเนี้ยรถมันคือคุรุมะไงมันไม่ใช่สถานที่เออจะเขียนสถานที่เดี๋ยวมันจะเก็บไม่หมดนะคะเอาเป็นคำนามนี่แหละเราลงจากรถเราหันหลังให้รถเนี่ยก็ถือว่าเราเคลื่อนที่ออกมาจากรถนะลูก สิ่งที่เราเคลื่อนที่ออกมาจากมันเนี่ยใส่คำช่วยโอโอเคไหมเออลาออกจากบริษัทยาเมมัสแปลว่าลาออกค่ะเคลื่อนที่ออกจากบริษัทใส่คำช่วยโออะไรที่เคลื่อนที่ออกมา เราใส่คำช่วยโอตรงกันข้ามถ้าเราเข้าไปใส่คำช่วยอะไรคะนี้จำได้ไหมครั้งบทที่แล้วเรียนนี้แล้วไงบทนี้มันก็มาโอนะคะ ได้นะก็บางค่ะข้อห้าโดยาเตะบวกกริยาค่ะโดแปลว่าอย่างไรยาเตะเนี่ยมันมาจากกริยายาริมัส ยาริมัสก็แปลว่าทำค่ะแล้วยาริมัสทำเป็นรูปอะไรอีกทีหนึ่งรูปเตะเพราะฉะนั้นถ้าความหมายนี้แปลตรงๆก็คือทำอย่างไร ใช่ไหมแต่มันมีวิธีการใช้ก็คือนำทำเป็นรูปเตะแล้วบวกกับกริยาโดยาเตะบวกกริยาใดๆก็ได้ก็แปลว่ากินยังไงโดยาเตะทาเบมัสกะไปยังไงโดยาเตะอิคิมัสกะใช่ไหมเอ่อเรียนยังไงโดยาเตะเบนเคียวชิมัสกะเออนะคะ เอ่อลุกมาค่ะข้อหกอันนี้ขอข้ามเลยได้ไหมโดเรกับโดโนะที่บวกคำนามเนี่ยจะพูดไปตั้งแต่มินนะหนึ่งละเออคืออย่างนี้มันแตกต่างจากโดจิระไง เราเคยเรียนโดจิระนะคะหนูเขียนไว้ก็ได้โดจิระคือ อันไหน อันไหน วงเล็บ ของสองสิ่ง เออโอ้ยจะเขียนตัวเล็กๆได้ไหม <laughs> เออเซฟอ่านี่นะแต่ว่าอันนี้โดเรกับโดโนะสามสิ่งขึ้นไปแค่นั้นแหละ สามขึ้นไปนะคะถ้าเป็นโดโนะก็ต้องมีนามติดด้วยถ้าเป็นโดเรก็ใช้เป็นประธานได้เลยได้นะ